สวัสดีครับวันนี้ก็มีที่ดินผืนเล็กๆนะครับ2แปลงติดกันนะครับกำลังดีเลยครับขนาดแปลงละ60ตารางวานะอยู่ในพื้นที่ในโครงการจัดสรรเดิมนะครับตรงนี้จะอยู่คลอง13หนองเสือปทุมธานีนะห่างจากถนนรังสิตนครนายกอยู่ประมาณสัก4 กิโลเมตรนะครับเข้าจากถนนเรียบคลอง13เข้ามาถึงหน้าแปลงตรงนี้ประมาณสัก600 เมตรได้นะครับแปลงจะอยู่ตรงนี้เนาะ ในโครงการตรงนี้จะเป็นโครงการใหญ่เลยนะมีเพื่อนบ้านนะครับแต่ว่าไม่ได้หนาแน่นมากนะครับไม่ได้หนาแน่นแต่ยังมีเพื่อนบ้านที่อาศัยแล้วก็ปลูกบ้านกันอยู่นะ เนี่ยครับ ล็อกละ60ตารางวาครับหน้ากว้างถ้ารวม2แปลงเนี่ยรวมประมาณราวๆ25 เมตรครับ ครึ่งหนึ่งก็ประมาณ 12.5 เมตรครับแนวด้านลึกแต่ละแปลงนะครับประมาณ18 เมตรกำลังดีครับ ไฟฟ้าน้ำมีนะครับระบบท่อระบายน้ำอะไรสาธารณูปโภคครบเลยนะครับตรงนี้พิกัดจะอยู่คลอง13หนองเสือปทุมธานีนะใครที่หาที่ดินทำ บ้านพัก ทำที่พักอาศัยหรือว่าทำบ้านพักตากอากาศหรือว่าทำเป็นโฮมออฟฟิศก็ได้หรือจะทำเก็บไว้ช่วงเกษียณก็เหมาะนะครับตรงนี้ขายถูกมากนะครับขายแยกนะครับเป็น2โฉนดเนาะล็อกละ60ตารางวานะ60ตารางวาขายเพียงล็อกละ 550,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็พิกัดง่ายๆครับจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยวิทยาลัยการกีฬานะครับของคลอง13เนาะก็ตรงข้ามกันเลยอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับวิ่ง ตามถนนเลียบคลอง13เข้ามาประมาณ 4.5 กิโลเมตรก็ถึงแล้วนะครับไม่ไกลนะถนนกว้างขวางครับเป็นคอนกรีตเรียบร้อยทั้งโครงการเลยครับเป็นคอนกรีตทั้งโครงการผ่านหน้าแปลงให้ทุกแปลง ไฟฟ้าน้ำพร้อมนะครับ60ตารางวา 550,000 บาทเท่านั้นเองหรือจะซื้อรวมก็ได้นะครับซื้อแยกได้ซื้อรวมได้คลอง13หนองเสือปทุมธานีติดต่อจักรกฤษที่ดินสวยได้นะครับ 0659098115 ครับ